สวัสดีครับ คือเก่าแล้วพี่น้อง ยังมื้อเว้นก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายตอนเราเลยนะครับ ว่าอย่างมันค่ำนะครับแต่ว่าเบื้องหลังแรกกับหลังที่สองอยู่นี่นะครับ เขาใส่ไว้นี่นะครับ เอา ถือแล้วครับพี่น้องครับ หลังแรกเขานะครับ เอาลุ้นนำกันมาเบิ่งนะครับว่าตัวน้อยตัวใหญ่ครับ ใส่กระดูกกรอบนะครับ พี่น้อง กำลังงามนะครับรุ่นหลังที่สองของเขานะครับ เบื้องหลังที่สองนะครับพี่น้อง ว่าสิถืกบ่นะครับ ใส่ไว้ในเติบนะครับ มันอยู่คือเก่าอะพี่น้อง แต่เหงื่อเบิดนะครับ เขาสิเปลี่ยนเหงื่อไว้ ไปรุ่นหลังต่อไปกันเลยนะครับ เบื้องหลังนี่กันนะครับ ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง มารุ่นหลังนี่กันเลยนะครับ นะครับมีแผ่ว เอ้า ถือแล้วครับพี่น้องครับ งามคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ ใส่งามๆนะครับ รุ่นหลังนี่ครับกัน เอ้าถือแล้วพี่น้องครับ ใส่หน่อยนะครับ <laughs> เพิ่มงามเลยพี่น้องเบิ่งมันกินมันติดปากอยู่เลย รุ่นหลังต่อไปกันเลยนะครับ เอาคือตึง เอาถือแล้วพี่น้อง ใส่เดียวกันเลยพี่น้อง รุ่นหลังนี่ครับ เอาถืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย หนูท้องขาวนะครับ ครับหนูท้องขาว ใส่งามๆนะครับ <laughs> มารุ่นหลังนี่กันนะครับ เอา ถือแล้วครับพี่น้องครับ หามารุ่นโตน้ำกันนะครับ ใส่งามคือเก่าแล้วพี่น้องมีแต่รุ่นนี้แหละ หลังนี้นะครับ ยังบ่ถือนะครับพี่น้องนี่คือเก่านะครับ เมื่อหลังต่อไปนะครับ สายคือบ่คือเก่า เอาถือแล้วครับพี่น้องครับ แหมเบิ่งตัวน้ำกันนะครับ ไส้เดียวกันนะครับพี่น้องครับ หนูงามนะครับ รุ่นหลังต่อไปกันเลยครับ รุ่นหลังนี่นะครับ เอาพี่น้องถึกแล้วครับ ไส้งามเมื่อเก่าแล้วครับพี่น้อง กำลังกินครับ หลังนี้ก็ถืออีกแล้วนะครับพี่น้องครับ รุ่นน้ำกันเลยครับ หนูท้องขาวนะครับ เบื้องหลังนี่นะครับ เอาถือคือกันครับหลังนี้ รุ่นกันครับ หนูท้องขาวนะครับไม่ได้หนูท้องขาวเลยครับพี่น้องครับพี่เทิงเนี่ย แต่ก็งามอยู่ครับ รุ่นบักไข่หำใหญ่นะครับ <laughs> มาเบื้องหลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้ายของเราวันนี้นะครับ ยังบ่ถือนะครับพี่น้องนี่คือเก่าอยู่นะครับ มานะครับ โอ้แม่ ได้อีกตัว
โอ้ เป็นไงกัน
สามตัวเด้ ไม่แรกแล้ว
ฮะ
ครับเอาผลงานรอบแรกของเขาเนาะ
ดีจะบ้างผลงานเราได้
หนึ่งตัว สองตัว
เพื่อนโอ้
สามตัว
ต้มน้ำผาอยู่
สี่ตัว ห้าตัว หกเจ็ด แปด เก้า <laughs> ตัวน้อย สิบ สิบตัวพอดีเลยพี่น้องครับ <laughs> รอบแรกของเขานะครับ รอเบิ่งครับรอบสองบ่รู้สิไปบ่
อายุ หนูหนาเสือ
จังมาลุ้นน้ำกันนะครับ สวัสดีครับผมรอบเช้านะครับพี่น้อง มายามนะครับยามกลับ หลังแรก เลยนะครับเมื่อคืนนี้กระถึกอยู่หลังแรกนะพี่น้อง ตัวน้อยครับ เอา คือเก่าแหละพี่น้องถือคือเก่าแหละหลังแรกก็ได้ ลุ้นน้ำกันเลยนะครับ นะครับ ตัวใหญ่ก็เมื่อคืนนี้ครับ หลังเก่าหลังเดิมหลังแรกมาคือเก่าครับพี่น้องครับลุ้นหลังต่อไปกันเลยนะครับ หลังที่สองนะครับพี่น้อง หลังที่สองก็ กระถือกวะทุกพี่หลังที่สองกระถือกวะ ถือคือ เขารุ่นโตกันเลยนะครับ หนูทองขาวนะครับ ตัวงามเลย หลังนี้กันเลยครับใส่ไว้หลังเดียวนะครับพี่น้อง กลับหาย ก็ถือแล้วครับพี่น้องครับ ใส่ปากหูเลยพี่น้องตัวงามเลยครับนี่ ใส่ไปปากหูเลยครับ รุ่นหลังนี่นะครับ ใส่ไว้ใส่เนาะ อืมอันนี้กระถือครับพี่น้องครับ ลงกันแล้วครับ โตปใหญ่นะครับปานใดนะครับ ร่างงามนะพี่น้อง รุ่นหลังนี่กันเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้ถือแล้วครับพี่น้องครับ ตัวปใหญ่นะครับพี่น้อง หนูหน่อย รุ่นหลังนี่กันครับ ว่าสิถือบ่ถือ ลั่นอยู่ครับพี่น้องครับ ผมรุ่นน้ำกันครับว่ามีโตบอนะครับ กำลังงามนะครับพี่น้อง รุ่นหลังนี่กันนะครับ กลับมาอยู่คือเก่านะครับพี่น้อง รุ่นกันเลยครับว่าสิได้โตบอนะว่าถือนะครับพี่น้อง บอลั่นพร้อมครับ ลากกลับมากินนะครับ นี่ก็คือเก่าอยู่พี่น้อง เสียกขาด หลังนี้กระเถอะแล้วครับพี่น้องครับ รุ่นโตน้ำกันเลยนะครับ นะครับไทยกำลังงามครับพี่น้อง หลังต่อไปกันเลยนะครับ หลังนี้กระถึกนะครับพี่น้อง หนูทองขาวนะครับพี่น้อง เถอะอีกแล้วครับพี่น้อง รุ่นกันเลยครับ หนูทองขาวนะครับพี่น้อง หลังนี้ก็ถือแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันหกว่าท่านได้นั่นนะครับเป็นเสือกดึงเข้าไปแล้วเรารุ่นน้ำกันเลยครับ ใส่งามเลยนะครับพี่น้องยังว่าได้ตายครับ รุ่นหลังนี้น้ำกันนะครับเอ้าถือเรื่องนะครับพี่น้อง นี่กันใส่งามเลยนะครับพี่น้อง รุ่นหลังต่อไปกันเลยนะครับ หลังนี้บ่ถือนะครับเนาะ เราก็สิยามกลับคืนคือเก่านะครับ รุ่นหลังต่อไปนะครับพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ถือนะครับ หลังหนึ่งนะครับ อันนี้ก็บ่ถือพี่น้อง <laughs> นี่คือเก่าอยู่ ถืออีกแล้วครับพี่น้องครับ รุ่นน้ำกันแล้วครับหนูท้องขาวคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ใส่งามนะครับ มารุ่นหลังนี้กันเลยนะครับ โอ้ถือแล้วครับ ตัวงามเลยครับ ได้บ้างเลย บู โอ้ไม่ได้เลย ได้ตัวหนู
เพื่อน
เอานี่ดิ ของลูกพี่อ่ะ โอ้ โอ้ได้ตัวงามตัวเนี่ยเขาก็ตายตัวพี่ เขาก็ตาย ครับว่ามึงครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานรอบเช้าเลยครับ หนึ่ง สอง
เงื่อนงาม
สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าตัวครับ ประมาณนี้ครับ